Anntonia Porsild, Thailand!
ย้อนนาทีภาพประวัติศาสตร์นางงามไทย อาภัสรา ภรณ์ทิพย์ แอนโทเนีย โบกมือกลับบ้าน คนแห่ต้อนรับครึ่งสนาม เปิดที่มาชุดงามสง่าที่แอนโทเนียใส่กลับบ้าน สมกับชูผ้าไทยสู่สายตาทั้งโลก เดินทางมาถึงบ้านเกิดเมืองนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งบรรยากาศภายในสนามบินก็เต็มไปด้วยแฟนนางงามที่มารอต้อนรับกันอย่างคับคั่ง รวมไปถึงนะคะ มีภาพที่เรียกได้ว่าเป็นอีกวินาทีแห่งประวัติศาสตร์เลยทีเดียว แม้ว่าจะไม่ได้มง แต่ก็ได้ใจคนไทยทั้งประเทศนะคะสำหรับสาวงามอย่างแอนโทเนียโพซิล หลังจากที่คว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่ 1 Miss Universe ปี 2023 ซึ่งก็เป็นตำแหน่งสูงที่สุดของไทยนะคะในรอบ 35 ปี และการ landing ถึงเมืองไทยนะคะ ก็ทำเอาสนามบินแทบแตกเลยละค่ะ ทุกคนพร้อมใจกันนะคะ ที่จะมารอต้อนรับแอนโทเนียถึงสนามบินกันเลยทีเดียว และก็ได้มีการแถลงข่าวนะคะ เปิดใจแม้ว่าจะไม่ได้มงกุฎกลับบ้านตามที่ใจหวังไว้ และการที่ได้รองอันดับหนึ่งมันก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้เป็นจักรวาลสำหรับคนอื่น มันมีมากกว่าแค่มงกุฎแล้วก็สายสะพาย มันคือแรงบันดาลใจให้กับทุกคน และก็รู้สึกขอบคุณแฟนนางงามที่มารอต้อนรับเยอะขนาดนี้ เสมือนเป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ทำให้มั่นใจในความสามารถ เห็นการเดินทาง เห็นการพัฒนาการ ทุกครั้งที่ได้ทำอะไรมากกว่าเพื่อตัวเอง ทำเพื่อทุกคนที่ติดตามตนด้วย ซึ่งมันก็มีความหมายมากๆ แม้ว่าจะไม่ได้มง แต่ก็ภูมิใจมากที่ได้สร้างพลังและก็แรงบันดาลใจให้กับผู้คนนั่นเอง ส่วนในลุคที่สาวแอนโทเนียเลือกมานะคะ โดยในวันนั้นเนี่ยแอนโทเนียปรากฏตัวในชุดไทยจักรีที่ออกแบบโดยภูษาผ้าหลายอย่างนะคะ มีแรงบันดาลใจจากชุดไทยจักรี ซึ่งก็เป็นหนึ่งในชุดไทยพระราชนิยม 8 แบบนะคะ โดยจะปักประดับด้วยงานหัตถศิลป์สะพักเฉวียงบ่าตามอย่างชุดไทยจักรี ปักด้วยดิ้นข้อ ทมดิ้นโปร่ง ประดับปีกแมลงทับลายพุ่มข้าวบิน โดยจะใช้โทนสีด้วยสีเขียวน้ำไหลอันเป็นสีมงคลประจำวันอาทิตย์ และก็แสดงให้เห็นถึงความร่มเย็นเป็นการต้อนรับสู่มาตุภูมิอันอุดมสมบูรณ์อย่างอบอุ่น และในส่วนของผ้านุ่งนะคะ ตัดมาจากผ้าหลายอย่างลายอรุโนไทย ซึ่งก็เป็นการหมายถึงรุ่นอรุณแห่งความสุขด้วยลวดลายที่เขียนเป็นนางฟ้าถือวิชนีหรือพัด เพื่อเป็นการโบกพัดปัดสิ่งชั่วร้ายให้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ปักประดับบริเวณหน้านางให้สวยงาม โดยลวดลายของดวงดาราที่เปล่งประกายบนท้องฟ้า พร้อมด้วยเครื่องประดับเพชรให้ความสวยงามตาแบบชุดไทยพระราชนิยม สมกับที่แอนโทเนียนั้นชูความเป็นผ้าไทยมากเลยจริงๆ นอกจากนี้นะคะแอนโทเนียก็ได้มีการสวมสะพายตอนที่เธอได้สายสะพายอันนี้นะคะของ Miss Universe Thailand อีกด้วย แถมมงกุฎที่ได้สวมกลับบ้านนั้นก็เป็นมงกุฎของ Miss Universe Thailand ในปี 2023 ที่มีชื่อว่า Light of Glory ได้แรงบันดาลใจจากแนวคิดผู้อยู่ท่ามกลางแสงไฟ รับฟังแล้วก็มีโอกาสสร้างพลังเชิงบวกต่อสังคม ซึ่งก็เป็นมงกุฎเพชรนะคะจากแบรนด์จิวเวลรี่ระดับโลกอย่างมอลวาดโดดเด่นด้วย Yellow Beryl หรือแร่เบริลสีเหลือง รายล้อมไปด้วยอัญมณีมากกว่า 1,200 ชิ้น ที่เจียระไนนานกว่า 3 เดือน และก็มีมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสาวแอนโทเนียเนี่ยโดดเด่นในหลายลุคจริงๆค่ะ นอกจากนี้นะคะทางภาคีเครือข่ายเอกชนเนี่ยก็ได้มีการจัดขบวนโรลส์รอยซ์ค่ะ เปิดประทุนสีน้ำเงินรุ่นโรลส์รอยซ์ 951 Silver Down อ่ะเอาใจคอเลขนิดนึงค่ะกับเลขทะเบียนงล12 กรุงเทพมหานครนั่นเองแถมแฟนคลับนะคะก็มารวมตัวต้อนรับแอนโทเนียอย่างล้นหลามนับว่าเป็นอีกวินาทีภาพประวัติศาสตร์เลยทีเดียวนะคะราวกับสมัยตอนที่ไทยเราได้มงกุฎไม่ว่าจะเป็นตอนที่คุณอาภัสราหงสกุลที่เป็นคนไทยคนแรกนะคะที่สามารถคว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์สและเมื่อเดินทางกลับมานะคะคุณอาภัสราเนี่ยก็ได้ถูกต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ในฐานะที่เป็นความภาคภูมิใจของประเทศเมื่อปี 1965 หลังจากที่เดินทางกลับมาเมืองไทยนะคะก็มีประชาชนนับล้านแห่กันมาต้อนรับเธอซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกภาพประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ด้วยรถเปิดประทุนนะคะมากับรถเชฟโรเล็กอิมพาร่าแล้วก็มีมวลมหาประชาชนชาวไทยนะคะออกมาร่วมแสดงความยินดีจนท้องถนนคับแคบการจราจรติดขัดไปหลายชั่วโมงนะคะแล้วก็ใช้เวลาในการเดินทางร่วมกว่า 4 ชั่วโมงเนี่ยกว่าจะถึงพิธีต้อนรับของศาลาเทศบาลกรุงเทพมหานครและหลังจากนั้นนะคะคุณอาภัสราเนี่ยก็ได้มีการเดินสายไปทั่วโลกนะคะเพื่อปฏิบัติภารกิจต่างๆในฐานะนางงามจักรวาลเป็นระยะเวลา 1 ปีก่อนที่จะส่งมอบต่อมงกุฎให้กับนางงามจักรวาลคนถัดไปต่อมาค่ะพี่ปุ๋ยพรทิพย์นางงามจักรวาลคนที่ 2 แม้ว่าเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานสักเท่าไหร่เนี่ยแต่เชื่อว่าแฟนนางงามก็ยังไม่ลืมเลือนนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นอีกภาพหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยเมื่อคุณปุ๋ยพรทิพย์นะคะเดินทางกลับมาเมืองไทยในวันที่ 23 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2531 ก็มีหลายหน่วยงานนะคะร่วมกันจัดงานต้อนรับขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะคะที่สนามหลวงซึ่งก็มีแฟนๆนางงามในยุคนั้นนะคะพร้อมใจกันมาแห่ต้อนรับอย่างล้นหลามและวินาทีประวัติศาสตร์ล่าสุดอย่างแอนโทเนียนะคะซีนรถแห่ที่หลายคนรอคอยต้อนรับสาวแอนโทเนียกลับบ้านก็ถือว่าเป็นอีกภาพประวัติศาสตร์ในรอบ 35 ปีกันเลย